เมนูอาหารเช้าแสนอร่อย แต่ยิ่งกินยิ่งทำร้ายสุขภาพลดอายุขัย หลายคนกินต่อเนื่องเป็น10 ปี คุณเคยคิดไหมคะว่า เมนูอาหารเช้าที่เรากินจนชินปากมาตลอดหลายสิบปี อาจเป็นสิ่งที่ค่อยๆทำร้ายสุขภาพเราโดยไม่รู้ตัว ทำไมอาหารที่ดูอร่อย สะดวก และกินง่าย ถึงกลายเป็นตัวการที่บั่นทอนทั้งกระเพาะ ระบบน้ำตาลในเลือด และอายุขัยของเราได้ วันนี้เรามาเปิดความจริงไปด้วยกันค่ะ หลายคนคงเคยได้ยินว่า อาหารเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดของวัน จริงอยู่ค่ะ เพราะหลังจากที่เรานอนหลับมาตลอดทั้งคืน ร่างกายต้องการพลังงานใหม่ เพื่อเริ่มต้นวัน แต่คำถามสำคัญก็คือ อาหารเช้าที่เรากินอยู่ทุกวันนี้ มันเติมพลังจริง ๆ หรือแค่ทำให้เราอิ่มท้องแบบชั่วคราว ลองนึกภาพดูสิคะ หลายบ้านตื่นเช้ามา สิ่งแรกที่ทำคือ รีบหาอะไรง่าย ๆ อย่างขนมปัง ซีเรียลกล่อง น้ำผลไม้กล่อง หรือบางคนก็ต้มไส้กรอก เบคอน กินกับกาแฟร้อนๆ ฟังดูน่าอร่อย และสะดวกมากค่ะ แต่รู้ไหมคะว่า เมนูเหล่านี้ถ้าเรากินซ้ำๆ ต่อเนื่องไปเป็น 10 ปี อาจไม่ต่างจากการสะสมระเบิดเวลาที่ค่อยๆ บั่นทอนสุขภาพอย่างเงียบๆ เพราะในความเป็นจริง ร่างกายเราไม่ได้ต้องการเพียงแค่ อิ่มเร็วหรืออร่อยปากเท่านั้น โดยเฉพาะในวัยที่ระบบย่อย ระบบเผาผลาญและหัวใจเริ่มทำงานช้าลงแล้ว สิ่งที่เราต้องการคืออาหารที่ช่วยให้ร่างกายฟื้นฟู ค่อยๆ ปล่อยพลังงานอย่างสมดุล และช่วยป้องกันโรคที่จะมากับอายุที่เพิ่มขึ้น แต่ถ้าเลือกอาหารผิด มื้อเช้าที่ควรเป็นพลัง กลับกลายเป็นตัวถ่วงทำให้เหนื่อยง่าย น้ำตาลในเลือดพุ่งสูง หิวเร็ว และในระยะยาวยังเสี่ยงโรคเรื้อรัง เช่น เบาหวาน ความดัน และโรคหัวใจ โดยที่เราไม่เคยรู้ตัวเลยว่าตัวการจริง ๆ เริ่มต้นจากอาหารเช้าที่เรากินเป็นประจำ ดังนั้น วันนี้ฉันอยากชวนคุณผู้ฟังมาลองเปิดใจดูสักนิดว่า เมนูที่เราคุ้นเคยและรักมาตลอด อาจไม่ใช่เพื่อนที่ดีกับสุขภาพเสมอไป และเมื่อเรารู้ทัน เราก็จะสามารถเลือกสิ่งที่ดีกว่าให้กับร่างกาย เพื่อให้เช้าวันใหม่ของเราไม่เพียงแค่อิ่ม แต่ยังยืดอายุและเติมคุณภาพชีวิตให้สดใสในทุกๆวันค่ะ 1. ซีเรียลหวาน กินง่ายแต่แอบอันตราย เชื่อว่าหลายท่านคงคุ้นเคยกับซีเรียลใส่นมในมื้อเช้าใช่ไหมคะ เพราะมันสะดวก แค่เทใส่ชาม เติมนม หรือโยเกิร์ต ก็พร้อมทานในเวลาไม่กี่นาที เหมาะกับเช้าที่เร่งรีบ หรือวันที่ไม่อยากทำอาหารจริงจัง แถมยังมีภาพโฆษณาที่บอกว่าเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ มีวิตามินเสริม แร่ธาตุครบ และช่วยให้เราเริ่มต้นวันได้อย่างสดใส แต่เบื้องหลังความสะดวกและความอร่อยนั้น กลับมีเรื่องที่เราควรรู้และควรระวังค่ะ
ซีเรียลส่วนใหญ่ในท้องตลาด โดยเฉพาะซีเรียลสำหรับเด็ก หรือซีเรียลที่แต่งรสหวาน มักทำมาจากธัญพืชขัดขาว เช่น ข้าวโพด ข้าวสาลี หรือข้าวโอ๊ต ที่ถูกผ่านกระบวนการจนสูญเสียใยอาหารและสารอาหารไปเกือบหมด จากนั้นก็เติมน้ำตาลลงไปจำนวนมาก เพื่อให้รสชาติถูกใจผู้บริโภค เมื่อเรากินเข้าไป สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว แล้วตกลงในเวลาไม่นานทำให้ร่างกายรู้สึกอ่อนเพลีย หิวเร็ว และกระตุ้นให้เราอยากกินของหวาน หรือของว่างระหว่างวันเพิ่มขึ้นโดยไม่รู้ตัว ลองคิดดูสิคะ ถ้าเราเริ่มต้นเช้าวันใหม่ ด้วยการทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดแกว่งแรงแบบนี้ทุกวัน จะเกิดอะไรขึ้นกับสุขภาพระยะยาว ใช่ค่ะ ร่างกายเราจะเหนื่อยง่ายขึ้น ระบบเผาผลาญเริ่มทำงานผิดปกติ และเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคเบาหวานชนิดที่ 2 โรคอ้วน โรคหัวใจ และไขมันในเลือดสูง สิ่งที่น่าเป็นห่วงคือ ผู้สูงอายุหลายท่านอาจคิดว่า ก็แค่ซีเรียลถ้วยเล็กๆไม่เป็นไรหรอกนะ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ซีเรียลหวานเพียงหนึ่งถ้วยเล็กๆ บางยี่ห้อมีน้ำตาลเท่ากับน้ำอัดลมหนึ่งกระป๋องเลยทีเดียว และการกินเป็นประจำทุกวันไม่ต่างอะไรจากการสะสมภาระให้ร่างกายไปเรื่อยๆ นอกจากนี้ซีเรียลหวานยังขาดโปรตีนและไขมันดี ซึ่งเป็นสารอาหารสำคัญที่ช่วยให้อิ่มนาน และคงพลังงานได้ตลอดเช้า ผลลัพธ์ก็คือ หลังจากกินซีเรียลเราอาจจะรู้สึกอิ่มอยู่พักหนึ่ง แต่ไม่เกิน 2 ชั่วโมงก็เริ่มหิวอีกแล้ว และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมหลายคนถึงรู้สึกอยากหาอะไรมากินเพิ่มอีก ทั้งขนมหวาน ขนมปัง หรือกาแฟใส่น้ำตาลเพิ่มเข้าไปอีกค่ะ ดังนั้น เราจะทำอย่างไรดีคะ ถ้าอยากได้ความสะดวกในมื้อเช้า แต่ไม่อยากให้สุขภาพพังไปทีละน้อย คำตอบคือ เลือกซีเรียลธัญพืชเต็มเมล็ดที่ไม่เติมน้ำตาล หรือเปลี่ยนมาทำข้าวโอ๊ตต้มใส่ผลไม้สด เช่น กล้วย แอปเปิลหรือเบอร์รี่ และเพิ่มถั่วหรือเมล็ดพืชสักหน่อยหนึ่ง ก็จะได้ทั้งใยอาหาร โปรตีน ไขมันดีและวิตามินครบถ้วน อิ่มนาน ไม่ทำให้น้ำตาลในเลือดแกว่ง และยังช่วยบำรุงลำไส้อีกด้วยค่ะ สำหรับใครที่ติดรสหวานจริง ๆ ลองใช้น้ำผึ้งแท้เล็กน้อย หรือผลไม้สดแทนการใช้น้ำตาล ก็จะช่วยให้ร่างกายค่อยๆ ปรับตัว และเรายังได้รสชาติหวานธรรมชาติที่ไม่ทำร้ายสุขภาพค่ะ สรุปง่ายๆสำหรับตอนนี้ก็คือซีเรียลหวานอาจเป็นเมนูที่ดู healthy ในสายตาหลายคน แต่ถ้าเรามองลึกลงไป มันคือของหวานที่สวมหน้ากากสุขภาพไว้อย่างแนบเนียน และยิ่งกินต่อเนื่องนานเท่าไหร่ ก็ยิ่งบั่นทอนสุขภาพ โดยที่เราไม่ทันรู้ตัวเลย 2. ขนมปังและขนมอบ หอมอร่อย แต่พังระบบเผาผลาญ ขนมปังร้อนๆจากเตา ครัวซองหอมเนย หรือเค้กชิ้นเล็กๆ ที่ราดครีมหวานมัน หลายคนคงยอมรับว่าเป็นมื้อเช้าที่ทั้งสะดวกและสร้างความสุขเล็กๆ ในตอนเช้าได้จริงค่ะ แต่เบื้องหลังความหอมอร่อยนี้ แฝงไว้ด้วยความเสี่ยงที่เรามักไม่ทันได้คิดถึง ขนมปังและขนมอบส่วนใหญ่ทำมาจากแป้งขัดขาว ที่ผ่านการแปรรูปจนแทบไม่เหลือใยอาหาร เมื่อกินเข้าไป ร่างกายจะย่อยแป้งพวกนี้เป็นน้ำตาลอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้น แล้วตกลงอย่างรวดเร็วเช่นกัน สิ่งที่ตามมาคืออาการอ่อนเพลีย ง่วงซึม และหิวบ่อย โดยเฉพาะในช่วงสายๆ หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมเพิ่งกินเมื่อเช้า แต่ไม่ถึงเที่ยงก็หิวอีกแล้ว คำตอบก็คือน้ำตาลในเลือดแกว่งแรงจากขนมพวกนี้นั่นเอง และนอกจากเรื่องหิวง่างเท่านั้น ขนมอบจำนวนมากยังมีไขมันทรานส์และน้ำมันพืชราคาถูกแฝงอยู่ เพื่อให้ขนมมีเนื้อนุ่ม เก็บได้นาน และมีกลิ่นหอมเนยฟุ้ง แต่ไขมันเหล่านี้เป็นตัวการเพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี LDL ลบคอเลสเตอรอลชนิดดี HDL และทำให้เสี่ยงต่อโรคหัวใจ ความดัน และโรคหลอดเลือดตีบในระยะยาว นอกจากนี้ยังมีน้ำตาลเติมที่มักเกินความจำเป็นต่อร่างกาย การกินน้ำตาลมากเกินไปเป็นประจำทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังในร่างกาย ซึ่งเป็นรากฐานของหลายโรค ทั้งเบาหวาน ข้อเสื่อม และแม้แต่โรคสมองเสื่อมในวัยสูงอายุ ก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับการบริโภคน้ำตาลเกินค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการได้เตือนว่า อาหารเช้าที่ทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งสูงเร็ว แล้วตกลงอย่างแรง จะเป็นตัวการเร่งให้ร่างกายแก่เร็ว เพราะฮอร์โมนอินซูลินต้องทำงานหนักขึ้นทุกวันทุกวันไปเรื่อยๆ เมื่อทำงานหนักมากๆ ก็เสี่ยงต่อภาวะดื้อต่ออินซูลิน ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของโรคเบาหวานชนิดที่ 2 ทางเลือกที่ดีกว่านั้นไม่ได้หมายความว่าเราจะเลิกกินขนมปังไปเลยนะคะ แต่คือการปรับเปลี่ยนชนิดของขนมปังและวิธีการกิน เช่น เลือกขนมปังโฮลวีตหรือข้าวไรที่มีใยอาหารสูง ช่วยให้การย่อยช้าลง และทำให้อิ่มนาน กินคู่กับโปรตีนดี อย่างไข่ต้ม ไข่ลวก หรือปลาเล็กๆ ปลาน้อย จะช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาล หรือเพิ่มผักสดอย่างมะเขือเทศ แตงกวา อะโวคาโด ก็จะช่วยเพิ่มวิตามินและเกลือแร่ให้กับร่างกาย บางบ้านอาจเลือกทำเมนูง่ายๆ เช่น แซนด์วิชขนมปังโฮลวีต ทาอะโวคาโด โรยงาดำ หรือทาเนยถั่วแบบไม่ผสมน้ำตาล เมนูนี้ให้ทั้งใยอาหาร ไขมันดี และโปรตีนที่ช่วยให้อิ่มนานกว่าขนมปังขาวธรรมดาเป็นเท่าตัวเลยค่ะ สรุปง่ายๆสำหรับตอนนี้ก็คือ ขนมปังและขนมอบอาจหอมอร่อย แต่ถ้ากินบ่อยๆ โดยเฉพาะในวัยสูงอายุ ก็เท่ากับเรากำลังเติมเชื้อไฟให้โรคเรื้อรังในอนาคตโดยไม่รู้ตัว การเปลี่ยนเล็กน้อยในมื้อเช้า จะช่วยยืดอายุขัย เพิ่มคุณภาพชีวิต และทำให้เช้าของเรามีพลังจริง ๆ ค่ะ
3. โยเกิร์ตหวานหลอกว่า healthy หลายคนมักมองว่าโยเกิร์ตคืออาหารเช้าที่ดีต่อสุขภาพ โดยเฉพาะโฆษณาที่มักชูภาพลักษณ์ของความเบา สบายท้อง หรือช่วยให้ระบบย่อยทำงานได้ดี แต่เบื้องหลังแล้วไม่ใช่โยเกิร์ตทุกถ้วยที่จะดีต่อสุขภาพจริง ๆ ค่ะ ความจริงที่แอบซ่อนในโยเกิร์ตหวาน โยเกิร์ตที่วางขายทั่วไปโดยเฉพาะแบบพร้อมทาน รสผลไม้ หรือที่มาพร้อมท็อปปิ้งกรุบกรอบ มักมีน้ำตาลเติมในปริมาณสูง บางยี่ห้อมีน้ำตาลมากพอๆกับน้ำอัดลมหนึ่งกระป๋องเลยทีเดียว พอเรากินเข้าไป ระดับน้ำตาลในเลือดจะพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว ร่างกายต้องหลั่งอินซูลินออกมาจัดการ และอีกไม่นานน้ำตาลก็ลดฮวบทำให้รู้สึกอ่อนเพลียและหิวอีกครั้ง เหมือนเป็นวงจรที่ไม่รู้จบ ผลเสียที่ตามมาโดยไม่รู้ตัว กระเพาะและลำไส้ทำงานหนัก เพราะนอกจากน้ำตาลแล้ว บางยี่ห้อยังใส่สารแต่งรสและสารกันบูด ร่างกายต้องใช้พลังงานมากขึ้นในการย่อย เสี่ยงเบาหวานและความดันสูง โดยเฉพาะในวัยเกษียณ ที่ฮอร์โมนและระบบเผาผลาญทำงานช้าลง และอวัยวะต่างๆ เปราะบางกว่าเดิม ลดประโยชน์ของโปรไบโอติก แบคทีเรียดีในโยเกิร์ต อาจทำงานไม่เต็มที่ หากเจอกับน้ำตาล และสารปรุงแต่งจำนวนมาก แล้วเราควรเลือกแบบไหนดี จริง ๆ แล้วโยเกิร์ตยังคงเป็นอาหารที่มีคุณค่า ถ้าเราเลือกให้ถูกค่ะ เลือกโยเกิร์ตธรรมชาติ หรือโยเกิร์ตกรีกที่ไม่เติมน้ำตาล เติมความหวานด้วยผลไม้สด เช่นกล้วยหอม เบอร์รี่ หรือมะม่วงสุกเล็กน้อย ใส่ถั่ว เมล็ดแฟลกซ์ หรือเมล็ดเจีย จะได้โปรตีนและไขมันดีเพิ่มขึ้น ทำให้อิ่มนานและช่วยระบบย่อย ข้อคิดสำหรับเช้าวันใหม่ โยเกิร์ตไม่ใช่ผู้ร้าย แต่สิ่งที่ทำให้มันกลายเป็นตัวการทำร้ายสุขภาพ คือน้ำตาลที่ซ่อนอยู่ การเปลี่ยนจากโยเกิร์ตรสหวานสำเร็จรูป มาเป็นโยเกิร์ตกรีก ใส่ผลไม้สด อาจเป็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ แต่ส่งผลยิ่งใหญ่ต่อสุขภาพในระยะยาวค่ะ 4. เนื้อสัตว์แปรรูป ความสะดวกที่แลกด้วยโรค เวลาเช้าๆ หลายบ้านอาจคุ้นกับเสียงฉ่าของเบคอนบนกระทะ หรือกลิ่นหอมๆ ของไส้กรอกที่กำลังทอดจนเหลืองกรอบ กลายเป็นเมนูที่เหมือนจะเติมความสุขในตอนเช้า แต่เบื้องหลังความอร่อยนั้น อาจเป็นภัยเงียบที่ทำร้ายสุขภาพเราโดยไม่รู้ตัวค่ะ เนื้อสัตว์แปรรูปเช่น เบคอน แฮม ไส้กรอก ถูกทำให้เก็บได้นานขึ้น โดยผ่านกระบวนการหมัก เค็ม รมควัน หรือเติมสารกันเสีย สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่ส่งผลเสียต่อร่างกายในระยะยาว โดยเฉพาะในวัย 50-70 ปีขึ้นไป ที่ระบบเผาผลาญทำงานช้าลง และอวัยวะต่างๆ เปราะบางกว่าเดิม ทำไมถึงอันตราย โซเดียมสูง ไส้กรอกหรือเบคอนเพียง 2-3 ชิ้น อาจมีโซเดียมเกินครึ่งหนึ่งของปริมาณที่ควรได้รับต่อวัน แล้วค่ะ โซเดียมมากเกินไปจะเพิ่มความดันโลหิตทำให้เสี่ยงโรคหัวใจและไตเสื่อม ไขมันอิ่มตัวและคอเลสเตอรอล การกินบ่อยๆ จะทำให้เส้นเลือดแข็งตัว เกิดไขมันอุดตันในหลอดเลือด ส่งผลให้หัวใจทำงานหนักขึ้น สารไนไตรท์และไนเตรตใช้ในการแต่งสีและถนอมเนื้อสัตว์ แต่มีการวิจัยหลายชิ้นยืนยันว่าการบริโภคมากเกินไป สัมพันธ์กับความเสี่ยงมะเร็งลำไส้ใหญ่ โปรตีนคุณภาพต่ำ เมื่อเทียบกับโปรตีนจากเนื้อสัตว์สด หรือจากพืช เนื้อแปรรูปให้สารอาหารน้อยกว่า แต่ให้โทษมากกว่า หลายท่านอาจเคยชินกับการต้มไส้กรอกให้หลานกินก่อนไปโรงเรียน หรือทอดเบคอนกินคู่กับไข่ดาวตอนเช้า ซึ่งเหมือนจะสะดวกและเร็ว แต่ถ้าสังเกตดีๆ จะพบว่าหลังมื้อเช้าไม่นาน หลายคนจะรู้สึกกระหายน้ำผิดปกติ หรือบวมตามข้อเท้าเล็กน้อย นั่นคือสัญญาณของโซเดียมเกิน และถ้าเป็นบ่อยๆ ในระยะยาว ก็อาจนำไปสู่โรคประดำและหัวใจ ทางเลือกที่ดีกว่า ไม่ใช่ว่าเราต้องห้ามกินไปตลอดชีวิตนะคะ แต่ควรลดความถี่และมองหาตัวเลือกที่ดีกว่าแทนค่ะ ใช้ถั่วต้ม ธัญพืชอบกรอบ หรือเต้าหู้ย่างเป็นแหล่งโปรตีนแทน จะเบากับหัวใจและยังให้ไฟเบอร์อาหารด้วย ลองทำไข่ต้มคู่ผักสด หรือไข่คนใส่เห็ดและผักขม จะอิ่มนานโดยไม่ต้องพึ่งพาเนื้อสัตว์แปรรูป ถ้าอยากกินจริง ๆ ควรกินปริมาณน้อย ไม่เกิน 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์ และดื่มน้ำมาก ๆ เพื่อลดผลกระทบของโซเดียม สุขภาพในวัยเกษียณไม่ใช่เรื่องของการห้ามทุกสิ่ง แต่คือการเลือกอย่างรู้เท่าทัน เราอาจยังคงมีความสุขกับอาหารที่ชอบได้บ้าง แต่ต้องรู้ว่าร่างกายของเราเปราะบางขึ้นทุกปี สิ่งที่เคยกินได้ตอนวัยหนุ่มสาว อาจไม่ใช่สิ่งที่ปลอดภัยสำหรับวันนี้แล้วค่ะ เพราะฉะนั้น การลดเบคอน ไส้กรอก หรือแฮมลง ไม่ได้หมายถึงการตัดความสุขออกจากชีวิต แต่คือการเลือกความสุขระยะยาว ที่จะทำให้เราแข็งแรง เดินได้คล่อง และหัวใจเต้นเป็นจังหวะที่มั่นคงไปอีกนานค่ะ
5. น้ำผลไม้คั้น สมูทตี้สำเร็จรูป น้ำตาลสูงแบบซ่อนรูป ในสายตาหลายคน น้ำผลไม้คือสัญลักษณ์ของสุขภาพ ดื่มน้ำส้มคั้นยามเช้าเหมือนเติมวิตามินซี ดื่มน้ำแอปเปิ้ลหรือองุ่น เหมือนเติมความสดชื่นให้ร่างกาย หลายท่านเชื่อว่าการเริ่มต้นวันด้วยน้ำผลไม้คือทางเลือกที่ดีที่สุด แต่ความจริงแล้ว น้ำผลไม้โดยเฉพาะแบบสำเร็จรูป กลับซ่อนดาบสองคมไว้อย่างแนบเนียนค่ะ สิ่งที่เราต้องรู้คือ น้ำผลไม้ส่วนใหญ่ไม่เหลือใยอาหารเหมือนผลไม้ทั้งลูกเลยค่ะ เมื่อเอาใยอาหารออกไป สิ่งที่เหลือก็คือน้ำตาลธรรมชาติในผลไม้ที่เข้มข้นมาก บางครั้งสูงพอๆกับน้ำอัดลมหนึ่งกระป๋องเลยทีเดียว การดื่มเป็นประจำทุกเช้า อาจทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว แล้วตกลงในเวลาไม่นาน ส่งผลให้รู้สึกเพลีย หิวง่าย และอยากของหวานเพิ่มขึ้นโดยไม่รู้ตัว ยิ่งถ้าเป็นน้ำผลไม้บรรจุกล่องหรือขวดสำเร็จรูป ปัญหายิ่งหนักกว่าเดิมค่ะ เพราะหลายยี่ห้อ เติมน้ำตาล สี และสารแต่งกลิ่นเข้าไปอีก กว่าจะรู้ตัว ร่างกายก็รับน้ำตาลเกินความจำเป็นทุกเช้า พอสะสมไปหลายปี ก็เสี่ยงเบาหวาน ความดันสูง โรคหัวใจ และยังทำให้ฟันผุได้ง่ายด้วยค่ะ แล้วถ้าเป็นสมูทตี้ล่ะ หลายคนอาจคิดว่าสมูทตี้ก็น่าจะดีสิ มีผลไม้รวมกันตั้งหลายชนิด แต่สมูทตี้ที่ซื้อสำเร็จรูปส่วนมาก ก็มักจะใช้ไซรัป น้ำเชื่อม หรือโยเกิร์ตหวานเป็นส่วนผสมหลัก พอรวมกันก็กลายเป็นแหล่งน้ำตาลที่มากเกินไปอยู่ดี ที่สำคัญคือ สมูทตี้เหล่านี้มักจะโปรตีนน้อยทำให้อิ่มไม่นาน กินไปแป๊บเดียวก็หิวอีก แล้วทางเลือกที่ดีกว่าคืออะไร ถ้าอยากได้ประโยชน์จริง ๆ ฉันอยากชวนให้ทุกท่านลองกลับไปหาความเรียบง่ายค่ะ กินผลไม้สดทั้งลูกแทนน้ำผลไม้ เพราะในผลไม้ทั้งลูกมีใยอาหารที่ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลทำให้ร่างกายค่อยๆ ได้รับพลังงานและอยู่ท้องนานขึ้น ที่สำคัญยังช่วยให้ลำไส้ทำงานดีขึ้นอีกด้วย แต่ถ้าใครชอบสมูทตี้จริง ๆ ฉันขอแนะนำให้ทำเองที่บ้านค่ะ ใส่ผลไม้ 1-2 อย่าง เติมผักใบเขียว เช่น ผักโขมหรือเคล ใส่เมล็ดแฟลกซ์ เมล็ดเจีย หรืออัลมอนด์สักเล็กน้อย แล้วเติมนมถั่วหรือนมวัวพร่องมันเนยเข้าไป จะได้สมดุลของคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมันดี และใยอาหารครบถ้วนค่ะ แบบนี้ถึงจะเป็นสมูทตี้ที่ดีต่อหัวใจและระบบน้ำตาลในเลือดจริง ๆ สำหรับวัยเกษียณ มื้อเช้าไม่จำเป็นต้องหรูหราเลยค่ะ แต่ขอให้เป็นสิ่งที่เติมเต็มทั้งพลังและสุขภาพ ลองเปลี่ยนจากน้ำผลไม้ขวดเป็นผลไม้สดๆ สักชิ้น เช่น แอปเปิล กล้วย หรือฝรั่ง รับรองว่าร่างกายสดชื่นยาวนานกว่า และหัวใจเองก็แข็งแรงกว่าด้วย เมื่อเราย้อนกลับไปมอง 5 เมนูอาหารเช้าที่พูดถึงในวันนี้ ซีเรียลหวาน ขนมปังและขนมอบ โยเกิร์ตหวาน เนื้อสัตว์แปรรูป และน้ำผลไม้หรือสมูทตี้สำเร็จรูป เราจะเห็นว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันค่ะ นั่นคือ ความสะดวกและความอร่อยในทันที แต่สิ่งที่แอบซ่อนอยู่ก็คือ ภาระที่ตกลงไปในกระเพาะ ระบบน้ำตาลและหัวใจของเราในทุกๆวัน การกินแบบนี้ต่อเนื่องเป็น10 ปี อาจไม่เห็นผลเสียชัดเจนในช่วงแรก แต่เมื่อเวลาผ่านไป ร่างกายเราก็เริ่มส่งสัญญาณเตือน ไม่ว่าจะเป็นเหนื่อยง่าย ความดันสูง เบาหวาน หรือแม้แต่น้ำหนักที่ควบคุมยากขึ้น แต่อย่าลืมนะคะ สุขภาพไม่เคยสายเกินไปที่จะเริ่มต้นใหม่ ทุกการเลือกเล็กๆ ในแต่ละเช้า สามารถเปลี่ยนเส้นทางชีวิตได้ การเปลี่ยนจากซีเรียลหวานเป็นข้าวโอ๊ตจากธรรมชาติ การแทนเนื้อสัตว์แปรรูปด้วยถั่วหรือนมถั่ว การเลือกโยเกิร์ตกรีกไม่หวาน แทนโยเกิร์ตแต่งกลิ่น สิ่งเล็กๆ เหล่านี้รวมกันจะช่วยยืดอายุขัยของเรา เพิ่มพลังในแต่ละวัน และทำให้เราใช้ชีวิตวัยเกษียณได้อย่างสดใสและมีคุณค่า ดังนั้น เช้าวันพรุ่งนี้ ก่อนที่คุณจะหยิบอะไรเข้าปาก ลองถามตัวเองสักนิดว่า อาหารมื้อนี้จะทำร้ายฉัน หรือจะช่วยเติมพลังให้ชีวิตฉัน ขอให้ทุกเช้าของคุณเต็มไปด้วยอาหารที่ดีต่อใจและดีต่อกาย เพราะสุขภาพที่แข็งแรงคือของขวัญล้ำค่าที่เรามอบให้ตนเองได้ทุกวันค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ